และกลับมาครับตกลงรัฐบาลแพทองธารเมินวิกฤตชาติดันคาสิโนเต็มสูบหรือไม่วันนี้เราจะพูดคุยกับแขกรับเชิญของผมครับด้านหนึ่งนั่นก็คือคุณจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนและอีกด้านหนึ่งมาจากรัฐบาลจะมาด้วยเสียงตามสายโฟนอินนั่นก็คือคุณวิสุทธิ์ชัยนรุณสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยประธานวิปรัฐบาลครับสวัสดีครับคุณจตุพรครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณมากที่สละเวลามานะเดี๋ยวขออนุญาตทักทายอีกฝั่งหนึ่งนะครับสวัสดีครับคุณวิสุทธิ์ครับ
ครับด้วยความยินดี ครับตามตามสบาย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณตู่ครับ
ครับ ครับ
ครับครับสวัสดีครับพี่วิสุทธ์ครับ
รู้จักคุ้นเคยกันดีนะอ่ะเพราะฉะนั้น
รู้จักรู้จักกันดีเจอกัน
<laughs> เอามาถึงไม่ให้เสียเวลาเพราะวาระนี้ร้อนจริงๆตกลงเรื่องของพระราชบัญญัติ Entertainment Complex หรือว่าบ่อนคาสิโนเนี่ยจะเข้าพิจารณาของสภาวันพรุ่งนี้จริงไหมคุณวิสุทธิ์
ไม่จริง
ไม่จริงแล้วจะไปพิจารณาวันไหนครับ
ไม่จริง ก็ถ้าที่ในข่าวเนี่ยก็คือท่านวันนอร์จะบรรจุระเบียบวาระ วันวันที่สาม บรรจุวาระนี่ไม่ได้พิจารณานะครับการบรรจุระเบียบวาระนั้นเป็นอำนาจของประธานที่บรรจุระเบียบวาระ
ครับ
ใช่ไหมฮะไม่ได้พิจารณาถ้าจะพิจารณาเนี่ย
ฮะ
หลังจากบรรจุระเบียบวาระเนี่ยสภาต้องขอมติของพรุ่งนี้ว่าจะให้เลื่อนไปพิจารณาอาทิตย์หน้าเนี่ย ถ้าการเลื่อนระเบียบวาระในบรรจุปุ๊บเนี่ยไม่จะสามารถพิจารณาได้เลยซึ่งซึ่งท่านจตุพรก็ทราบดีเคยอยู่สภาด้วยกันมาพอเสนอเข้ามาปุ๊บบรรจุเนี่ยเป็นพระราชบัญญัติไม่สามารถพิจารณาได้ทันทีจะต้องเลื่อนขอเลื่อนไปอีกหนึ่งวันก็คือเป็นอาทิตย์หน้านะครับ
ฮะคืออย่างนี้ครับคุณวิสุทธิ์ขออนุญาตถามฝั่งรัฐบาลก่อนมีข่าวออกมาตอนนี้ว่าหนึ่งอ่าผมไล่ทีละประเด็นนะหนึ่งเผลอๆทางรัฐบาลหรือทางสภาเนี่ยอยากจะขอเปิดประชุมพิเศษด้วยซ้ำต่ออีกวันหนึ่งคือวันศุกร์ที่สี่ วันศุกร์ที่สี่เมษายนเพื่อเอาเรื่อง Entertainment Complex ให้ได้หรือ
ไม่ไม่จริงไม่จริงไม่จริงไม่มีเรื่องนี้ครับ
เอา อันนี้ไม่จริงก่อนนะสองต่อให้หลุดสัปดาห์นี้ก็ไม่มีทางหลุดวันที่เก้าหรือสิบสัปดาห์หน้าแน่นอนจริงไหมครับ
ครับ ครับครับประมาณนั้นครับประมาณนั้นครับแต่ว่ามันต้องขอเลื่อนระเบียบวาระพวกนี้ให้ได้เสียก่อน
อ่าทีนี้ประเด็นมันอยู่
งั้นมีขั้นตอนอยู่ในทางปฏิบัติครับ
ครับประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับคุณวิสุทธิ์ครับในขณะที่สถานการณ์ของบ้านเมืองคืนนี้ตีสามประธานาธิบดีทรัมป์จะประกาศว่าประเทศไหนโดน ขึ้นภาษีบ้างรวมไปถึงวิกฤตแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมที่ผ่านมา
คืออย่างนี้คืออย่างนี้วิกฤตของแผ่นดินไหวเนี่ยเราได้คุยกันตั้งแต่วันเสาร์วันอาทิตย์แล้ว
ฮะ
วิปร่วมรัฐบาลเนี่ยพรุ่งนี้เราจะยื่นญัตติด่วนต่อสภา
ครับ
เพื่อหาทางแก้ไขในเรื่องนี้ที่รัฐบาลทำมานี่ก็ส่วนหนึ่งแต่สสก็เห็นว่าจะต้องเติมอะไรลงไปบ้างเพิ่มตัวไหนไปบ้าง
ฮะ
จะได้แก้ไขปัญหาได้นะฮะอะไรที่จะต้องเพิ่มเติมเยียวยาอะไรเนี่ยเราต้องทำ ในสมาชิกที่อยู่ติดในซากปรักหักพังเราต้องทำอย่างไรต่อไป การใช้วัสดุที่ไม่ถูกต้องและไม่เป็นไม่มีปัญหามีเรื่องปัญหาเรื่องคุณภาพเนี่ย สภาต้องทำอย่างไรนะรัฐบาลจะต้องอะไรนี่เป็นข้อเสนอและพรุ่งนี้เขาไม่ได้พิจารณาเรื่องอื่นนะครับจะเป็นญัตติเรื่องนี้เรื่องแผ่นดินไหวครับ
ครับคืออย่างนี้เอาอย่างนี้คุณวิสุทธ์ประชาชนบอกว่าเข้าใจ ทั้งหมดรัฐบาลจะทำแก้นู่นแก้นี่เรื่องบ่อนเลื่อนไปเลยได้ไหมยังไม่เข้าได้ไหมในขณะที่คุณมาทำอย่างอื่นก่อน
คือคืออย่างนี้ คือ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 อย่างนี้ต้องต้องพูดตรงๆนะครับ มันไม่ใช่บ่อนอย่างเดียวในนั่นน่ะบ่อนนี้มีไม่เกินสิบเปอร์เซ็นต์ นะไม่เกินไม่เกินสิบเปอร์เซ็นต์นะตั้งกรรมาธิการนี่ก็ว่ากันไปอีกนั่งหกเดือน หลังจากหกเดือนเราไปวุฒิผมว่าปีนี้ปีหน้าทั้งปีก็ยังไม่ได้สร้างสองปีอาจจะยังไม่ได้สร้างไปซ้ำไป
อ่าคือคือก็ก็ในเมื่อมันไม่ด่วน
นะ คืออย่างนี้คุณก็ต้องคือนี่ต้องต้องต้องแบ่งก่อนครับว่า
อีกปี ฮะ
รัฐบาลต้องทำอะไร รัฐบาลมีหน้าที่ต้องแก้ไขแต่ฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยพวกผมไม่มีหน้าที่ไปสั่งการนะว่า ต้องต้องเอารถเครนมาตัดตรงนี้ตัดถนนตรงนั้นต้องเอาคนนี่นี่เราไม่มีอำนาจซึ่งซึ่งซึ่งจตุพรเนี่ย ท่านจตุพรตู่เนี่ยเขารู้ดี เพราะมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เราไม่มีอำนาจตรงนั้นแต่ว่าการบริหารประเทศชาติบ้านเมืองก็เป็นเรื่องของครม.ไปพวกผมนี่เป็นฝ่ายนิติบัญญัตินะครับต้องเข้าใจตรงนี้ให้ถูกต้องซะก่อนว่า
เข้าใจครับ
ฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยมันไปไปสั่งการไว้เพราะว่าผมได้ไปสั่งว่าต้องรถเครนมาตรงนั้นตรงนั้นมันมันไม่ได้มันผิดรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ซึ่งซึ่งคุณปู่ก็ทราบดีเราก็อยู่สภาด้วยกันมานะส่วนรัฐบาลเนี่ยก็แก้ไขปัญหาไปในส่วนของผมเนี่ย นิติบัญญัติก็ทำไปพิจารณาไปนะฮะอาจจะหกเดือนเจ็ดเดือนแล้วไปถึงวุฒิ ถึงวุฒิวุฒิจะเห็นชอบไม่เห็นชอบก็อีกเรื่องที่ตกมาก็เป็นเรื่องของวุฒิเพราะฉะนั้นเราคาดการณ์อะไรไม่ได้หรอกครับ
คืออย่างนี้ฮะ ทั้งหมดเนี่ยเขาเข้าใจว่าสสอย่างที่คุณวิสุทธ์ว่าไม่มีอำนาจหน้าที่ไปสั่งการหรอกแต่ประชาชนซึ่งนักการเมืองชอบบอกว่าเรามาจากประชาชนเราต้องทำตามประชาชนณขณะนี้ผมเข้าใจว่าเสียงประชาชนบอกว่า เรายังไม่พร้อมกับการที่จะให้คุณพิจารณาว่ามีบ่อนการพนันออนมีบ่อนคาสิโนเกิดขึ้นในประเทศไทยหรือไม่
คือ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 ถ้าว่าใช้คำว่าบ่อนไม่ได้นะครับไม่ใช่ว่าเราจะสร้างคาสิโนคาสิโนเป็นส่วนหนึ่งในสิบเปอร์เซ็นต์นั้นแค่นั้นเองแต่การพิจารณาของสภาในฝ่ายนิติบัญญัติก็ต้องทำไปการแก้ไขปัญหาประเทศชาติบ้านเมืองก็เป็นเรื่องของรัฐบาลซึ่งซึ่งผมไป ไปบริหารราชการแผ่นดินแทนรัฐมนตรีไม่ได้หรอกครับเพราะพวกผมไม่ทำแค่หน้าที่นิติบัญญัติครับ
เข้าใจครับ
งานพวกผมอยู่ในสภาซึ่งขึ้นคุณตู่อยู่ดีรู้ดีอ่ะที่ก็อยู่กับผมมาก่อนเข้าใจกันดีในเรื่องนี้ครับ
เพราะฉะนั้นสภามีสิทธิ์จะบอกกลับไปไหมครับว่าเรายังไม่ต้องการให้พิจารณาเรื่องนี้อ่ะผมถามอำนาจของสภาเลยสภาจะบอกได้ไหมว่าถ้าอย่างนั้น
คือคืออย่างนี้
อ่า
คือคืออย่างนี้ ไอ้กฎหมายเข้ามาประธานสภาบรรจุเนี่ยสภาเขามีหน้าที่จะต้องพิจารณาครับก็ต้องกำกรรมาธิการไปหน้าที่ของสภานิติบัญญัติก็ทำหน้าที่ไป ในส่วนของรัฐบาลก็แก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนไปนะครับ มันมันจะไปเอาเอาสสทั้งหมดไปทำงานแทนรัฐบาลไม่ได้ครับ มันคนละส่วนกันในเรื่องเรื่องของสภาก็พิจารณาไปก็ไม่เห็นมีอะไรก็ตั้งกรรมาธิการไปกรรมาธิการไปว่ายังไงได้ไปถึงวุฒิวุฒิจะเอาด้วยไม่ด้วยก็ยังไม่รู้อีก
ฮะ
อันนี้ในส่วนพิจารณากฎหมายเราต้องทำทำทำทุกอาทิตย์อยู่แล้วครับอย่างวันนี้ก็พิจารณากฎหมายนะครับ
ครับอ่านะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะถามคุณจตุพรบ้างนะครับอ้าวได้ฟังได้คำตอบจากฝั่งรัฐบาลแล้ว
เชิญเชิญครับครับ
ครับคุณวิสุทธ์ยังอยู่นะอ่ะคุณจตุพรครับ
ครับผมครับผม ครับ
คุณวิสุทธ์บอกสภาไม่มีอำนาจเขาบรรจุมาเดี๋ยวก็ต้องพิจารณาว่ากันไปชั้นกรรมาธิการจริงเหรอสภาไม่มีอำนาจจริงเหรอ
คือผม นะครับโดยส่วนตัวกับ คุณวิสุทธิ์อย่างไรก็ดีกันเป็นการส่วนตัว แต่ว่าต้องเอาบทเรียน เรื่องลักหลับตอนสุดซอยเนี่ย ว่ามาครั้งนี้เนี่ยคือปล้นกลางแดดนะจากลักหลับมาปล้นกลางแดดเลย เพราะการเร่งอย่าง ผิดปกติ ในเรื่องที่ส่งผลต่ออนาคต ของชาติอย่างมีนัยยะสำคัญ ก่อนหน้านี้ นะครับก่อนที่จะพรบ สถานบันเทิงครบวงจรไปล่วงหน้าเนี่ย แต่ไอ้ที่ไปก่อนหน้านี้คือพรบการท่าเรือแห่งประเทศไทย ซึ่งจะได้ไปแปลงเตรียมรองรับเรื่องสถานที่ ในการสร้างบ่อนกันเอาไว้ การพยายามอธิบายว่านะครับนี่ Entertainment Complex ส่วนคาสิโนเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นถ้ามันไม่จำเป็นทำไมไม่เอาออกไป
เอาหมายความว่า
มันมันคือหัวใจของเรื่องนี้
คือถ้าจะเปิดโรงแรมเปิดสวนสนุกเปิดอะไรจริงๆมันมีกฎหมายอยู่แล้ว
อยู่แล้ว
อ๋ออ่า
นะครับ แต่ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ว่า มันคือเจ้ามือบ่อนออนไลน์ ที่วันนี้เนี่ยนะครับ รัฐบาลที่มีหน้าที่รับผิดชอบเนี่ย กล่าวหาได้เลยว่าปล่อยปละละเลยกดตรงไหนก็เจอ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับพวกนี้ก็มาสังกัด ลูกเล็กเด็กแดงเนี่ยนะครับใช้มือถือคนอายุยี่สิบเนี่ยมันก็เข้าไปเล่นในบ่อน คือสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องคิดก็คือว่า อะไรมันเป็นภัยเพราะนี่นะครับ บัญชีห้าสิบล้านหกเดือนเนี่ยอย่างไรก็ตามถ้าไอ้คนเข้าบ่อนมันไม่มีปัญญามีบัญชีเท่านี้หรอก แต่เพราะนี่นะครับว่าไอ้นี่ยอมไปก่อน นะครับขั้นกรรมาธิการแปรยติเนี่ย ก็ยังไว้ใจอะไรไม่ได้ แต่ความหายนะหลัก นะครับก็คือการพนันออนไลน์ซึ่งต้องไปสังกัด สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ คุณวิสุทธ์ว่าแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ถ้าเทียบร่างกาย นะครับมีหัวมีแขนมีขา นะครับมีปอดมีลำไส้ สิบเปอร์เซ็นต์ นี้คือหัวใจของบันเทิงครบวงจร
อ่ะอันนี้เข้าใจเพื่อความยุติธรรมกับฝ่ายรัฐบาลเช่นกันผมก็พยายามถามคุณวิสุทธ์ว่าในขณะที่ประชาชนกำลังเห็นว่ามันไม่เหมาะ
ครับ
ทีนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ครับเอาอย่างนี้เอาเอาเรื่องนี้ก่อนได้ไหมที่ที่ที่ตอบ
เลื่อนไปก่อนได้ไหม อ่า เอาเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลย
ท่านจตุพรก่อน
เชิญเลยครับ
จากน้องตู่ผมเนี่ยตอบนิดนึงในด้านเขียนชัดเจนนะครับ ใน determinant ไม่มีบ่อนพนันการออนไลน์ เขาเขียนมาชัดเจนนะครับถ้าถ้าอยากดูเดี๋ยวผมส่งให้ให้ให้ตัวเอง
คือคือคือขอขออนุญาตขออนุญาตอย่างนี้นะครับคือมันแยกเป็นสองส่วน ก็คือหมายความว่าร่างพระราชบัญญัตินี้เขาจะไม่เขียนเรื่องการพนันออนไลน์ แต่ว่าไอ้การพนันออนไลน์เนี่ยจะใช้เป็นกฎกระทรวงเนี่ย จะตามหลังไป
อ่ะ
วันวันนี้เนี่ยนะครับการพนันออนไลน์นะครับที่ปล่อยให้ในประเทศไทยเนี่ยมันไปสังกัดคาสิโนนอกประเทศอยู่
ฮะ
นะครับแต่ว่าในกฎหมายจะไปเขียนงั้นได้ยังไงอ่ะ แต่ว่ามันจะเป็นประตูเป็นช่องทางต่อไปไง
อ่ะเข้าใจแต่ทีนี้เพื่อความยุติธรรมกับเขาทางเขาเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาจำเป็นต้องทำหน้าที่นิติบัญญัติเพราะทางประธานสภาบรรจุไปแล้วถ้าเดี๋ยวมีการเลื่อนวาระอะไรก็ว่ากันแล้วให้ชั้นกรรมาธิการไปพิจารณาอีกทีตรงเนี้ยประชาชนบอกเลื่อนไปก่อนได้ไหมคุณวิสุทธ์บอกมันเลื่อนไม่ได้เลื่อนได้ไหมถามคุณจตุพร
ครับ คือความเป็นจริงเนี่ยนะครับอะไรที่มันเร่งผิดสังเกตเนี่ย และอะไรที่มันผิดปกติเนี่ยที่ผมเตือนเนี่ยนะครับด้วยความหวังดีว่า
อ่า
ให้จำเรื่องสุดซอยเอาไว้
เออ
นะครับพอมาเรื่องนี้เนี่ยมันใหญ่กว่าสุดซอยซะอีกเพราะมันกระทบต่ออนาคตของประเทศอย่างกว้างขวางและมีนัยยะสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ย การพยายามจะมัดมือชกเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกว่าถ้าอยากได้มากก็สามวาระเลยก็ยังได้ตั้งคณะกรรมาธิการเต็มสภานะ
อ๋อ
แต่ว่าเพียงแต่ว่า ทุกเรื่องมันผิดปกติกันมาตั้งแต่ต้น ในแวดวงทางการเมืองมันโกหกกันไม่ได้หรอก นะครับผมจะบอกคุณวิสุทธ์ไว้ด้วยว่า นะครับผมนี่ก็รู้จักผู้คนทางการเมืองมากมาย มีคนบางคนเรียกหัวหน้าพรรคเป็นรายพรรคกันแหละ นะครับว่าจะเอาหรือไม่เอาไม่เอาก็จะปรับออก
หมายหมายถึงว่าเอาเอาให้ชัดเดี๋ยวผมจะได้ให้เขาตอบ
หัวหน้าพรรคพรรคร่วมรัฐบาลนะ
เรียกมาทีละคน
ทีทีละพรรคทีละพรรคทีละพรรค
อ่า
นะครับแต่หัวหน้าพรรคเขาปฏิเสธกันได้แต่ว่าเพื่อจะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ย มันเร่งผิดปกติ นะครับผมไม่ต้องการว่าเนี่ยนะครับวันหนึ่งประชาชนก็พบคำว่าผลประโยชน์อื่นใดก็ก็ดีและที่สำคัญที่สุดบทเรียนในรัฐบาลในอดีตที่ไปเปิดคาสิโนท้ายที่สุดทนความเสียหายที่เกิดขึ้นกับประชาชนไม่ได้หนี้สินล้นพ้นตัวฆ่าตัวตายครอบครัวแตกแยกนะครับติดยาขายสารพัดนะครับสี่เดือนเท่านั้นต้องยกเลิกแต่ปัญหาก็คือว่าเมื่อสัญญาสามสิบปีแม้ว่าจะประเมินครั้งละห้าปีก็ตาม
ครับ ฮะ
นะครับแต่ว่าความเสียหายมันเลิกยาก
อ่ะตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวให้คุณวิสุทธ์ตอบก่อนผมจับประเด็นได้ สองสาม ประเด็นหนึ่งให้จำว่าลักหลับเป็นยังไงถ้ามารีบคาสิโนก็จะเป็นอย่างนั้นและสองนั่นก็คือเรื่องของความเสียหายที่จะเกิดขึ้นส่วนเรื่องของหัวหน้าพรรคที่ถูกเรียกไปทีละคนทีละคนคุณวิสุทธ์จะตอบหรือไม่ตอบเชิญครับอ้าวตอบเลยครับ
ผมผมคงไปตอบไม่ได้เพราะผมไม่ทราบ
ฮะ
ผมไม่ทราบว่ามีใครเรียกไปเนี่ยอันนี้นี่ผมไม่รู้แต่เรื่องนี้จะต้องต้องเรียน คุณผู้ฟังว่าวันที่ยี่สิบหกมีนาหกเจ็ดเนี่ย สภาเนี่ยมีมีมติรับทราบผลของการศึกษา ที่ตั้งกรรมาธิการตั้งแต่ตอนเข้ามาเป็นรัฐบาลนะเรามามาเข้าสภาวันที่ยี่สิบหกมีนาปีหกเจ็ด มีการลงมติสองร้อยห้าสิบสามคนเพื่อรับทราบในเรื่องของการศึกษาคาสิโนไม่ใช่คาสิโนไอ้สถานบันเทิงสถาบันบันเทิงครบวงจรเนี่ยครับมัน มันเห็นชอบด้วยกันทั้งหมดทั้งสองร้อยห้าสิบสามทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาลครับอันนี้อันนี้ต้องพูดข้อเท็จจริงแต่ว่าผมเองกับคุณจตุพรไม่มีอะไรความขัดแย้งกัน
ครับ
ตลอดชีวิต
ครับ
ไม่ว่าชาตินี้ชาติหน้าก็ไม่ขัดกันและไม่ทะเลาะกันด้วยครับกับ
ฮะ
ครับ
ท่านตู่เนี่ยไม่มีปัญหา
อ่ะ
ครับ
เอาตรงนี้ก่อนคุณผู้ชมจะได้เข้าใจว่าทำไมฝั่งนิติบัญญัติเขาก็มีเหตุผลของเขาส่วนฝั่งคัดค้านก็มีเหตุผลของฝั่งคัดค้านเนาะ
คือ
ไม่เป็นไรคืออย่างนี้คืออย่างนี้เราต้องเข้าใจนะว่า
ฮะ
การทำหน้าที่เนี่ยมันมีความเห็นต่างเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีของระบอบประชาธิปไตย มีคนทักท้วงคนไม่เห็นด้วยเนี่ยเป็นเรื่องปกติไม่มีอะไรไม่มีอะไรขัดแย้งหรอกครับแต่ว่าขัดแย้งทางความคิดนะฮะสุดท้ายเราก็ยัง เป็นเพื่อนพ้องน้องพี่ยังยังมีความรักต่อกันเสมอมีมี จิตใจยังยังเป็นพวกพ้องกันอยู่ไม่มีอะไรครับเพราะฉะนั้นความเห็นต่างนี่เป็นเรื่องปกติครับไม่ไม่ได้โกรธแค้นอะไรกันครับ
ครับ ครับเอาคุณจตุพรจะส่งท้ายเบรกนี้สักนิดหนึ่งก่อนไหมเห็นต่างเป็นเรื่องปกติ
คือคือผมกับทาง คุณวิสุทธ์เนี่ยอย่างไรก็เป็นเป็นกัลยาณมิตรที่ดี
ครับ
แต่ว่าเรื่องนี้มันความคิดเรื่องนี้เป็นเรื่องของผลประโยชน์ของชาติ คือเรื่องทั้งหมดที่มันมาเนี่ย มันมาจากฝ่ายบริหาร
ครับ
และส่งไปที่สภาและเสียงข้างมากของสภาเนี่ยคือเสียงของรัฐบาล เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในฝากฝั่งประชาชนเนี่ยเราก็ได้เห็นภัยและความจริงในเครือข่ายต่อต้านการพนันนอกเหนือจากภาคประชาชนที่อยู่ที่สะพานชมัยขนาดนี้เนี่ยเขาศึกษารายละเอียดกันทั้งหมด และฝ่ายรัฐเองไม่เคยโต้แย้งหักล้างเขาได้เลย
อืม
เพราะฉะนั้นความเสียหายในอดีตไม่ต้องดูต่างประเทศในไทยมันก็มีอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นอย่าได้อธิบายว่า ไอ้นี่จะไปส่งเสริมการท่องเที่ยวจะไปเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ความเป็นจริงนักท่องเที่ยวอาจจะหายไปจำนวนมากกว่าที่เพิ่มมาก็ได้
อ่านะอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตคุณวิสุทธ์จะต้องอยู่กับผมกับคุณจตุพรก่อนนะคุณจตุพรยังไม่ไปนะแต่ตอนนี้ขอพักไปช่วงอยู่ดีกินดีนะครับวันนี้คนรักสุขภาพห้ามพลาดคุณหมิวและเจ้าของผลิตภัณฑ์รออยู่พร้อมโปรโมชั่นพิเศษแล้วเดี๋ยวกลับมาประเด็นร้อนกันต่อครับ
ครับ
ผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำอย่างที่เห็นเนี่ยครับถ้าใครที่ชื่นชอบโอ้โหการออกไปทานอาหารอร่อยๆแล้วเสร็จแล้วกินเยอะไปกินหนักไปแน่นท้องท้องอืดไอระบบย่อยอาหารเองมันก็เสื่อมไปตามอายุจะไปกินยาช่วยย่อยบ่อยๆมันก็ไม่ดีเดี๋ยวไตเราก็จะทำงานหนักตัวนี้เลยครับคุณผู้ชมครับตัวช่วยตัวนี้แอปเบอร์รี่ผงสกัดจาก apple cider ที่จะช่วยในเรื่องการเผาผลาญทานแล้วโอ้โหคุณผู้ชมท้องเบาสบายรสชาติก็ดีด้วยนะจะเรียกว่าอร่อยก็ได้นั่นก็คือรส mix berry หวานและที่สำคัญครับไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำตาลเพราะไม่มีน้ำตาลหนึ่งกล่องนี้คุณผู้ชมมีสามสิบซองราคาปกตินะครับ สามพัน บาทเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทหรือเฉลี่ยแล้วตกซองละสามสิบ บาทนิดๆเท่านั้นสนใจนะครับโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 หรือที่ ไลน์ แอท ที วี เก้า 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 ครับ